แฟนของเราเนี่ยนอกใจเราไปนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็กลับมาโบยความผิดให้กับเราว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายมีผู้ชายอื่นจะทํำยังไงดีคะคือจริงๆเรื่องเนี้สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดให้ถือว่าเป็นลมเป็นอากาศเป็นออกซิเจนเลยก็ตามแต่ที่มันผ่านเข้ามาบนโลกใบนี้คุณต้องตามเกมเขาให้ทันหนึ่งครับทุกคําพูดของเขาพยายามครับทาให้คุณสงสัยในตัวเองครับบวกกับเขาเนี่ยยัดเยียด ความผิดให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของเขาตรงนี้ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยและขอความกรุณานะครับอย่าไปโต้แย้งครับให้คุณใช้วิธีการเงียบครับเพราะเมื่อไร่ก็ตามแต่ที่คุณเงียบอีกฝ่ายจะสงสัยทำไมคุณไม่โต้แย้งเนี่ยจองใช้เทคนิคครับสั่งรักครับคือการยิงทรัสครับมันคือการทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างชอบครับเชื่อครับและเชื่องครับและหกครับ คุณกล้าตัดครับความสัมพันธ์ครับถ้าคุณอยากมีสเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคอมเคยสอนไว้ในอ e ีบ ok ุ๊กหเล่มครับเล่มที่1น e ึ่งอีบุ๊กหนึประโยคของคนมีสเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า1,990บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขาม<บาท>ูลค่า1990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีสเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณพรีเซนต์ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า1,990บาทเล่มที่4 e b อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า1,990บาท เล่มที่5 e b อีบุ๊กหนึ่งร้อย็คลิสของคนมีสนเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า1,990บาทเล่มที่6 e อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชีน้นำสมองของเขามูลค่า 1, 9 9 0บาท อีบ e ุ๊ทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด11,940บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูค,คมให้โปรพิเศษยอยู่ที่299บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ 1-LINE แอดไลน์ไ d e ดียแ r ดล็อเเมื่อเข้าไปที่ LINE แแล้วให้พิมพ์รหัส2 9 9 3. บอทดจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4. แจ้งสลิปไปที่ Line a อดบดจะทำการสง e ่งอีบุ๊กทั้ง6เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีสนเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารสนเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิต